สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ช่างอ๋อจะพาเพื่อนๆ ไปดูวิธีการกั้นห้องแบบผสมผสาน นะครับ ระหว่างกล่องร่องสี่นิ้วคูณนิ้วหก กับ กล่องนิ้วหกคูณนิ้วหก นะครับ ครับ ตอนนี้ช่างเบิร์ดก็กำลังเจาะรูที่กล่องร่องอยู่นะครับ เพื่อที่จะยึดกับผนังนะครับ ตัวนี้เราก็จะวางฉากข้อต่อไว้ สองด้านเลยนะครับ เป็นตัว L นี่นะครับ เนื่องจาก อ่าตัวนี้เป็นห้อง กั้นห้องนะครับ เป็นตัว L นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราจะใช้เป็น กล่องนิ้วหกนะครับ เสียบตัวนี้ นะครับ เสียบตัวนี้ขึ้นไป อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกัน นะครับ นี่ครับ เราก็จะยึดด้านข้างไว้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบตัวบนเข้าไปนะครับ เอากล่องร่องเสียบเข้าไป แล้วก็ เอาเสานะครับ ตรงหัวมุมเนี่ย เสียบเข้าไป นี่นะครับ เพื่อนสังเกต มันจะมีฉากข้อต่อนะครับ เสียบเข้าไปในร่องนี้เลย นะครับ ครับ แล้วเราก็ยิงรีเวต ตามรูที่เราเจาะไว้แล้วนะครับ เพราะตอนแรกเราก่อนที่เราจะมาติดตั้งเนี่ยเราตัดไว้แล้ว แล้วเราเราก็เจาะรูไว้แล้ว นะครับ เราก็มาประกอบโครงที่นี่เลย นะครับ มาประกอบโครงหน้างานเลย แต่เราอย่าเพิ่งยึด ตามผนังตามฝ้าให้แน่นนะครับ เราจะประกอบโครงไว้ก่อน เผื่อที่จะขยับ ตอนใส่ ตัวกล่องนิ้วหกคูณนิ้วหกนะครับ เราจะได้ขยับอ้าได้นะครับ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เราก็อาจจะให้มันไล่ระดับให้มันเท่ากับอันนี้เอา นะครับ ให้มันเท่ากับหลังวงกบของหน้าต่างเอา นะครับ มันจะได้ดูเป็นแนวเดียวกันสวยงามนะครับ เวลาทำโครงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปยึด ผนัง ไว้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวไว้เผื่อไว้เราขยับด้วย ขยับให้มันได้เข้ารูปเข้ารอยของมัน นี่นะครับ กล่องนิ้วหก เดี๋ยวเราจะยึดกล่องนิ้วหกไว้ก่อน เนี่ยครับเราสังเกตนะครับฉากข้อต่อเนี่ย นี่ฉากข้อต่อนะครับเราจะวัดให้มานะครับเท่ากับด้านนี้ นะครับ นี่นะครับ ฉากข้อต่อตัวนี้จะเท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านบนอีกตัวหนึ่ง เพื่อนจะสังเกตนะครับหน้านี้จะเท่ากัน นะครับ เดี๋ยวผมจะยกทาบให้ดูนะครับ ทาบนี้แล้วกัน นะครับเพื่อนจะเห็นนะครับ หน้าตัวนี้มันจะเท่ากัน นะครับ เราสามารถทำนำมาผสมผสานกันได้นะครับ ระหว่าง กล่องนิ้วหกกับกล่องสี่นิ้วคูณนิ้วหก นะครับ ตัวนี้ร่องตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกฝาตบ นะครับฝาตบเรียบ มาใส่ตัวนี้เราจะใช้เป็นกล่องก็ได้นะครับกล่องไม้ขีดก็ได้ แต่ทำไมทำไมช่างอ๋อถึงใช้กล่องร่อง นะครับ ที่ใช้กล่องร่องก็เพราะว่า เพื่อนสังเกตนะครับข้างบนเราจะเป็นช่องแสง นะครับ นี่ มันก็จะได้ ใส่กระจกในร่องนี้ได้เลยนะครับมันจะมี มันจะมี ร่องยางร่องอัดยางอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับร่องอัดยางจะอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้เขาเรียกกล่องปิดเปิดนะครับ ก็การทำก็จะคล้ายๆกับกระจกบานตาย นะครับที่ช่างอ๋อเคยลงคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราใช้กล่อง กล่องเรียบหรือว่ากล่องไม้ขีดนะครับเรียบๆอ่ามันจะไม่มีร่อง มันจะไม่มีร่องตัวนี้นะครับ มันก็จะเรียบเรียบไปเลยไม่มีร่องเพื่อนๆก็ต้อง เอาคิ้วมาใส่อีกทีหนึ่ง นะครับเอาคิ้วลอยเทหรือว่าจะเอาคิ้ว เหลี่ยมคิ้วฉากมาใส่อีกทีหนึ่ง มันก็จะทำให้เพิ่มขั้นตอนไปนะครับ แต่ถ้าชุดตามหลักของมันชุดชุดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ กล่องร่องก็จะมีสามด้านด้านข้างด้านบนด้านล่างเราก็จะใส่เป็นกล่องปิดเปิดแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเสากลางนะครับ เสากลางก็เหมือนกันเสากลางเราก็ตัวนี้เหมือนกันเสากลางนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอากล่องร่องมาใส่เหมือนกัน นะครับ ทีนี้เวลามันมีสองข้างเนี้ยอีกด้านหนึ่งเราก็จะใช้เป็น เขาเรียกตบร่องมันมีตบเรียบกับตบร่องนะอันนี้เราจะใช้ตบร่อง เพื่อเราจะได้ใส่กระจกได้ ครับ หลังจากที่เราประกอบชุดบานเลื่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมายิง ชุดของกล่องนิ้วหกคูณนิ้วหก นะครับเข้าผนังไว้ก่อน นะครับ โดยใช้พุกพลาสติกนะครับ แล้วก็เกลียวปล่อยสามนิ้วนะครับพุกพลาสติกนี่ครับ ถ้าเกิดเราตีทะลุพวกกล่องพวกนี้ครับ มันจะมีเนี่ยครับเพื่อนสังเกตตรง เนี่ยครับอ่าปลายนิ้วผมเนี้ย มันจะมีอยู่สองแบบตัวนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆหนวดเป็นเส้นออกมา ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับ เวลา ตอกทะลุอลูมิเนียมก็จะใช้ตัวนี้มันจะเข้าง่ายนะครับ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเข้ายากนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นี่ถ้าเป็นปีกแบบนี้ นี่นะครับอ่าปีกแบบนี้ ปีกขึ้นมาหนาๆแบบนี้นะครับ มันจะตอกไม่ค่อยเข้านะครับมันจะไปเบียดเขี้ยวตัวนี้ก่อน เนี่ยครับมันจะไปเบียดเขี้ยวตัวนี้ นะครับ อ่าข้อดีของมันก็คือว่าถ้าเราไม่ตอกทะลุอลูมิเนียมนะครับ ไอ้เขี้ยวตัวนี้มันจะไปเบียดปูนมันจะทำให้แน่นกว่านะครับ ในกรณีที่เราเจาะแขวนอะไรต่างๆนะครับ ที่ที่เราไม่ได้ตอกผ่านอลูมิเนียม นะครับมันจะแข็งกว่า จริงๆการซอยแบ่งครับแบ่งช่องบานตายตัวนี้ก็จะมีอยู่หลายวิธีนะครับแล้วแต่ที่เราจะออกแบบนะครับ เราจะตั้งตรงกลางก่อนก็ได้หรือเราจะทำเป็นตารางสี่เหลี่ยมเท่าๆกันก็เลยเลยก็ได้นะครับอยู่ที่เราออกแบบนะครับแต่สำหรับห้องนี้นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ไม่ต้องการให้มีเสาตรงกลางนะครับ มันจะไปขวางตรงกลางศาลเจ้านะครับ ผมก็จะวัดจากโต๊ะตัวนี้ขึ้นมานะครับให้ตัวขวางมันอยู่ประมาณนี้ความสูง อ่ามันจะได้ไม่ขวางนะครับ ไอตัวขวางชั้นนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับมันก็จะเลยนะครับเลยศาล เวลาเรามองเข้ามาปุ๊บมันก็จะไม่มีอะไรมาขวางศาลเจ้านะครับผม พวกนี้ช่างอ๋อยังไม่อ่าจะได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงช่างเบิร์ตตัดอลูมิเนียมนะครับ นี่ เราไม่ต้องยกเครื่องมือมาหน้างานนะครับวันนี้ เอาเครื่องมือเอาไว้ที่ร้านเลย อ่าเนี่ยนะครับที่มี รถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับนั่นบ้านช่างอ๋อนะครับ นี่ครับ ช่างชาญเดินแบกอลูมิเนียมมาแล้วครับ <laughs> วันนี้ ทำงานอยู่ ใกล้ๆบ้านเลยนะครับ นี่ครับเดินแบกมาแล้ว แหมมีอย่างนี้ทั้งปีก็ดีนะครับแต่ <laughs> สำหรับการที่เราจะยึด ติดกับกรอบรอบๆเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างนะครับ เราก็ควรจะเจาะรูไว้ก่อนนะครับมันจะง่ายกว่า นี่เนี่ยวิธีการใส่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่อันนี้ก็ ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับลักษณะคล้ายๆอย่างนี้การทำกรอบ อ่าเราก็จะใส่แย่เข้าไปก่อน ข้างนี้ข้างนี้เราก็จะอ้าไว้ก่อนนะครับ ที่เรายังไม่ยึดเพราะอย่างนี้นะครับ ที่ยังอ๋อยังไม่ยึดด้านบนนะครับ ที่ยังไม่ยึดเนี่ยก็เพราะว่า จะเอาไว้ขยับขยับอ้าเพื่อว่าจะเสียบตัวนี้ นะครับ ถ้าเรายึดไปแล้วเนี่ยครับเราจะต้องบากไอ้นี่ บากกล่องตัวนี้นะครับเพื่อ เสียบไปด้านหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็ครอบลงมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะอ้าใส่เข้าไปก่อน นะครับ อ้าออกมาให้หมดเลย นี่ครับเดี๋ยวเราก็อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าทีเดียวพร้อมกัน อ่าเดี๋ยวพี่ยกไปให้ตัวหนึ่งก่อน ประคองไว้ให้ โอเค นะครับทีนี้ก็ตรงกลางก็จะไม่ขวางสารแล้ว นะครับก็จะเป็นช่องแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเจาะยึดโครงไว้ก่อนนะครับยิงรีเวท มาแล้ว นี่นะครับ ตบเรียบ ตบเรียบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับจะมีเขี้ยว เขี้ยวมันจะเข้าไปล็อก ด้านนี้จะเรียบ แล้วตัวตบตัวนี้จะมีทั้งตบตบร่องกับตบเรียบนะครับ ถ้าตบร่องตรงนี้จะเป็นร่องอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู สำหรับวิธีการใส่นะครับ มันก็ง่ายๆมันก็จะมีเขี้ยวของมันอย่างนี้ นะครับเราก็ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็บีบเข้าไป ก็เข้าแล้วแค่นี้เองครับ ง่ายๆนะครับ อ่า นี่พอเราใส่แล้วมันก็จะกลายเป็นกรอบแล้วนะครับเราก็เอากรอบบานเลื่อนนะครับใส่ ก็สำหรับวิธีการทำบานเลื่อนนะครับ ก็ช่างออกก็เคย ลงคลิปไว้ให้ดูแล้วครับ เพื่อนๆก็ ลองเข้าไปดูได้นะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ก็พิมพ์คำว่า วิธีการทำบานเลื่อน นะครับเฟรมธรรมดา นะครับเพราะตัวนี้เราใช้เฟรมธรรมดาใส่นะ เราไม่ได้เป็นเฟรมติดกล่อง เพราะว่ามันมีกล่องข้างๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็ต้องเป็นเฟรมธรรมดาอยู่แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด เท้านะครับ และนี่นะครับ เขาเรียกว่าตบร่องนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพื่อลองสังเกตข้างนี้นะครับมันจะเพ่เอียงๆนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่ง นะครับนี่อันนี้เขี้ยวมันจะตรงนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวมันจะตรง นะครับ ครับเวลาใส่นะครับเราจะเอาตัวเขี้ยวตรงๆเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตบเรียบหรือว่าตบร่องนะครับ เราจะเอาด้านนี้ใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับช่างเบิร์ดเขาจะเอาด้านตรงเนี่ยเสียบเข้าไปก่อน นะครับแล้วก็บีบ ด้านที่เพ่ๆเอียงๆเนี่ยเข้าไป นะครับมันก็จะเข้า สนิทตามนี้นะครับ ก็หลังจากเราใส่เสาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ฝาปิด นะครับ หรือว่าเรียกว่ากล่องปิด ก็ได้นะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีเขี้ยวสองข้างเหมือนกัน นะครับ ก็สำหรับวิธีการใส่ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับการใส่ ตบร่องตบเรียบเหมือนกันนะครับเราจะใส่เขี้ยวข้างในก่อนแล้วเราก็บีบลงไป นะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบโครงทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็ไล่ยึด ตามพื้นตามผนังตามฝ้านะครับให้เรียบร้อย นะครับ ครับ และนี่นะครับก็คือคิ้วลอยเท นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเขี้ยวนะครับเวลาเราแกะออกมาก็จะแกะอย่างนี้นะครับ เวลาเราใส่เราก็จะใส่ด้านในเข้าไปก่อนแล้วก็บีบ นะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับการใส่คิ้วลอยเทนะครับเราจะตัดตัวตรงก่อนนะครับเราค่อยมาตัดตัวประกบตัวเพ่ทีหลังนะครับ ครับ การจะตัดเพ่นะครับ เราต้องทำอย่างนี้นะครับเราต้องเอาตัว ตัวตรงเนี่ยมาวางทาบอย่างนี้ก่อนเป็นแบบ นะครับแล้วเราก็หาเศษอลูมิเนียมเล็กๆนะครับหรือว่าฉากข้อต่อนี้ก็ได้ มาทาบให้เอียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ขีด นะครับ เพื่อนๆบางคนเข้าใจว่าตัดสี่สิบห้านะครับไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สี่สิบห้าองศานะครับ แต่กี่องศาผมก็ไม่รู้ นะครับต้องทาบอย่างนี้ นะครับ ครับนี่นะครับตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับการใส่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะใส่ตัวตรงก่อน นะครับ แล้วเราเอาตัวประกบมาใส่ทีหลัง นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่คิ้วรอยเท ไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งเรายังไม่ต้อง มาประกบ ติดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไต่เดี๋ยวเราตัดกระจกใส่แล้วก็ค่อยเอามาปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กระจกจากด้านนี้เข้าไปนะครับ เราก็จะตัดไม้ นะครับ เตรียมไว้ นะครับ เดี๋ยวเรายกประตูเลื่อนใส่ก่อนนะครับ สำหรับ วิธีการทำ นะครับบานเลื่อนนะครับ ช่างอ๋อก็ได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ติดตามดูได้นะครับ การใส่กระจกบานตายบานฟิกนะครับ ก็เหมือนกัน นะครับ ช่างอ๋อก็ลงคลิปไว้ให้ดูแล้ว นะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองไปหาดูนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดนี้เลยนะครับ วิธีการ ใส่กระจก นะครับสำหรับบานฟิก ที่ ใช้คิ้วรอยเทนะครับ เราก็จะเดินยางก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการเดินยางชัดๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับการเดินยางของ การติดตั้งกระจกบานฟิกหรือว่าบานตายนั่นแหละครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย นะครับ เพียงแต่ว่าเราตัวนี้เราเป็นคิ้วรอยเทแค่นั้นเอง นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ จะเหมือนคล้ายๆลูกศรนะครับ เป็นแท่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะเราเอาตัวนี้เสียบเข้าไป นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูตามภาพนะครับ เนี่ยเราจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเข้าไปในเขี้ยวของมันเองนะครับ ครับ เราก็ใส่ให้รอบๆนะครับ แล้วเราก็ ยกกระจกมาใส่ได้เลยนะครับ เพราะเราลองไม้ไว้แล้ว นะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ เราก็จะเอาคิ้วประกบไว้ก่อนนะครับ เราก็ใส่คิ้วให้ครบนะครับ ที่เราตัดเตรียมไว้ นะครับ จากนั้นเราก็เอายาง ยางอัดนะครับ เข้ามาอัด นะครับ เพื่อนๆถ้าคิ้วรอยเทเนี่ย มันแข็งนะครับ มันหนาเนี่ย เราอาจจะต้องใช้สิ่วนะครับ ใช้สิ่วงัดช่วยนะครับ งัดลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดไปก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอา ไม้ หรือว่าด้ามคัตเตอร์อะไรก็ได้นะครับ พลาสติกอะไรก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราใช้นิ้วดันมันจะเจ็บนิ้ว นะครับ สำหรับ คลิปพวกนี้นะครับ วิธีการอัดยาง วิธีการทำกระจกบานฟิกอะไรเนี่ยครับ ช่างอ๋อก็ได้เคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆ ก็ลองค้นหาดูเอานะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างเบิร์ดก็อัดยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ช่างชาญกำลังยิงแดบอยู่นะครับ เก็บงานนะครับตามขอบนะครับ ก็เสร็จเพียงแต่เท่านี้นะครับสำหรับ การกั้นห้องแบบผสมนะครับ ระหว่างกล่องนิ้วหกกับกล่องสี่นิ้วคูณนิ้วหกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างอ๋อก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคลิปดีๆ ช่างอ๋อจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ